ขอบคุณสำหรับเสียงตบมือนะครับขอบคุณครับ นี่ ให้แหวนด้วย หล่อจังเลยหล่อมากเลยโอ้ยปากหวานนะที่นี่นะขอบคุณครับ อะไรนะฮะ แม่ แม่เจียมกระบีฝากผีเสื้อไม้สองตัวขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีชาวราชบุรีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ สวัสดีครับสวัสดีแม่ราตรีด้วยนะฮะนี่ให้มาลัยนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณครับ นะ ไหนใครเคยเจอผมที่นี่ครั้งแรกมั่ง นะ คนที่เจอครั้งแรกจริงๆจ้ะแม่ครั้งแรกจริงๆจ้ะ ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมาก ของแม่จินแม่จินลำปางฝากมาให้ขอบคุณครับ เพลงที่จบไปเมื่อครู่นะครับผมเพลงมาลัยนะครับผมก็ฝากติดตามด้วยนะครับผลงานของผมเองนะครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ นะสวัสดีบ้านน้องเลโอนะครับแล้วก็บ้านพี่ซันด้วยนะครับสวัสดีทุกท่านที่อยู่ที่งานที่นี่ด้วยนะครับวันนี้ผมกับพี่ซันมามอบความสุขให้กับทุกคนนะครับเพลงต่อไปมาเลยฮะ ครับ ขอบคุณครับ วันนี้มามอบเพลงแนวลิเกให้กับทุกคนบ้างนะฮะ ขอบคุณครับ มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ ขอบคุณครับ วันวันให้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครองขอบคุณจ้ะ เพราะพี่รักน้อง คนเดียว มาจะกล่าวบทไป ถึงหัวใจ ผู้ชายคนดี ขอบคุณครับ อยากมีรักสักที ใจนี้ เดียวได้ มานาน สอนรักมากลางกลางใจ เมื่อเธอมาใกล้ทำใจ ฉันสั่น เธอนั้นคือนางในฝัน ที่ใจของฉันมันรักว่า เลยคิดถึงแต่เธอ อยากบอกรักเธอ จัง หัดร้องมันยากนักเอ้ยหัดรักมันยากกว่า หัดรำมันยากนักเอ้ยหัดรักยิ่งหนักหนา ช่วยเป็นคุณครูสอนให้รู้วิชา อยากรู้ภาษาบอกรักเธอจัง เลย ยังมือไม้ไม่เคยไม่รู้เลยวิธีบอกรัก จึงก็ได้แค่ถาม ปากหนัก ไม่กล้าพูดไป ไม่รู้จะเริ่มไงดี จะเอาอย่างนี้เธอว่าดี หรือไม่ บอกรักฉันก่อนได้ไหม จะได้จำไว้บอกรักเธอบ้างเอ่ยคิดถึงแต่เธอ ฉัน อยากบอกรักเธอ ฉัน มาจะกล่าวบทไป ถึงชายคนหนึ่ง ที่คิดถึงแบบซึ้งๆกับเธอ วันวันให้แต่ ละเมอ อกชายเฝ้าเพ้อ แสนเปลี่ยว อยากเกี่ยวใจเธอ มาครอง เพราะพี่รักน้อง คนเดียว ขอบคุณครับ แหม ถูกใจกันไหมครับกับแนวลิเก ลิเกเลยนะ อะไรนะฮะ ชอบมาก